สวัสดีครับ ผมภาคินลอดทิมจากสำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยด้านกิจการพรรคการเมืองและการออกเสียงประชามติ จัดโครงการสัมมนาเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพพนักงาน เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับงานในส่วนงานที่เกี่ยวข้อง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง จัดโครงการสัมมนาเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของพนักงาน ด้านกิจการพรรคการเมืองและการออกเสียงประชามติ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงแรมการ์เด้นคลิฟ รีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยมีท่านสมคาดสืบตระกูล ที่ปรึกษาประจำกรรมการการเลือกตั้ง ดอกเตอร์ธีรวัฒน์ ธีรโรจน์วิทย์ เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมบรรยายพิเศษเรื่อง นโยบายการเสริมสร้างประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของพนักงาน ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในส่วนงานที่รับผิดชอบ ด้านกฎหมายและบัญชี รวมถึงการทำงานเป็นทีม
ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านดรธีรวัฒน์นั้น ผมอยากจะเรียนท่านทั้งหลายว่า ท่านได้มีข้อคิดเห็น สองสาม ประการนะครับ ที่จะฝากถึงท่านทั้งหลาย ประการแรกเนี่ยท่านฝากขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้พิจารณาในเรื่องของความสามัคคีภายในองค์กรเป็นเป็นที่ตั้ง ปัญหาความสามัคคีภายในองค์กรนี้จะส่งผลทำให้องค์กรเรามีความแข็งแกร่ง และสามารถจะเดินต่อไปภายภาคหน้าได้ ข้อที่สองคือปัญหาเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานภายในองค์กร รวมทั้งปัญหาการประเมินผลการทำงานเป็นความจำเป็นในการที่จะทำให้ งานของเราเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้มากขึ้น
ซึ่งในงานสัมมนาดังกล่าว ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เจต โทณวณิก กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ บรรยายพิเศษเรื่อง แนวทางการเมืองหลังการปฏิรูป เพื่อให้พนักงานของด้านกิจการพรรคการเมืองและการออกเสียงประชามติ ทราบถึงทิศทางของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่าเป็นอย่างไร และยังมีการบรรยายพิเศษจากผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆ ประกอบด้วย รองศาสตราจารย์สมควรโพธิ์ทอง นายธนิตศรีประเทศ รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการพรรคการเมืองและการออกเสียงประชามติ พันโทสดุดีภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม ผู้อำนวยการสำนักกิจการพรรคการเมืองและการออกเสียงประชามติ นายอนุชิตประสาททอง ผู้อำนวยการสำนักบริหารสนับสนุนโดยรัฐ ที่สำคัญการจัดโครงการในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาองค์กร จึงได้รับเกียรติจากท่านภุชงค์ นุตราวงศ์ เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง บรรยายพิเศษเรื่องนโยบายการปฏิรูปองค์กรสู่ความเป็นเลิศ
สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราทำงานกันอย่าง เต็มกำลังความสามารถด้วยอุดมการณ์ด้วยความรู้สึกที่มีความรับผิดชอบต่อ ความเป็นสถาบันประชาธิปไตยต่อบ้านเมืองต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับขอให้น้องๆรุ่นหลังเนี่ยภาคภูมิใจครับโดยเฉพาะด้านกิจการพรรคการเมือง
สำหรับการประชุมดังกล่าว มีผู้บริหารและผู้เข้าร่วมสัมมนาเข้าร่วมการสัมมนาครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน ทั้งนี้พนักงานของด้านกิจการพรรคการเมืองและการออกเสียงประชามติ จะได้นำความรู้ความเข้าใจจากการสัมมนาในครั้งนี้ เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน และเป็นพลังในการขับเคลื่อนสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งต่อไป สุรีมหมัดยูซบถ่ายภาพ ภาคินลอดทิม รายงาน สวัสดีครับ